ขั้นตอนแรกต้มน้ำให้เดือดนะคะ จากนั้นให้ใส่น้ำซอสเครื่องเทศลงไป และเติมผงกะทินะคะ เติมเนื้อสัตว์ที่ชอบลงไปค่ะ ตามด้วยผักเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ พอเส้นสุกแล้วนะคะ ก็ใส่ชามได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราปรุงรสด้วยน้ำพริกสูตรเด็ดจากทางร้านเลอรสเลยค่ะ ต่อด้วยกระเทียมเจียวโรยหน้า และพร้อมรับประทานค่ะ